สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดียามเช้าๆมื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าบุญน่ะเมื่อวานนี้เนาะเป็นมื้อโฮมแต่มื้อนี้เป็นมื้อใส่บาตรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็กำลังเตรียมกระโตกข้าวกระโตกน้ำ
เพื่อมันนอนกระดาวแล้วเถอะดู
เสียดของกินเนาะเฮ็ดกระโตกจังหัน
พอ พ่ออยากได้อันเป่าพ่ออยากได้สไลเดอร์
ตอนนี้เราก็ กำลังนั่งเผาปิ้งปลาอยู่เรือนครัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง <coughs> พกจัดสายเนาะ <laughs> ห่อหลายๆสั่นเติบกำลังปิ้งอยู่พ่อแม่พี่น้อง
คืองามใส่กระโตก
สองเตาเลยนะจ๊ะ
เห็นผลกันเลิกกินทางในมันกันเลย
อ่า ล้างล้างผักเนาะ
มันจะกินทางไหน
แต่งสีผ้าแกงยังไงเนี่ย
แกงอ่อม
แกงอ่อมค่ะอ่อมยัง
เนื้อ
เนื้อยัง
จากเนื้อ
หืมหลับไก่ปิ้งปลาพี่ไปใส่ตกเดียวเลยสนะ
อ้าวไหวหันก้อนกระตกค่ะด้านล่างค่ะคุณหนู
โอ้ยคุณโนจะมาเห็ดไปซี่
โตะล่างแล้วว่านี่มันหักขี้ฝุ่นจับลูกๆเอาก่อนจังหน่อย
ตะเวนยังไม่ทันขึ้นนะซ้ำได้นี่พี่น้องเลยฮากา
อ้าวผักเสริมกระหอดบ่ได้ใส่ละใส่เลย
ฮากาอันนี้ลาบไก่
ยกขึ้นไปหน่อยหนึ่งใส่ละสีคือ
ลาบไก่นะจ๊ะเบิ้งชิมแหน่
อะไรอามาน่ะไม่ได้มีผักหอมมีแต่
หนึ่งพักเนาะหนึ่งไว้แต่คืนนี้
ตัวหอนๆมาใส่พวกกันนะ
จินดาเป็นผู้หผักบุลุก
มื้อนี้วันตลาดเด้เนาะคือเพิ่นไปไกลไปขายตลาด
เฮ้ยถ้าจะไปทำมาก็น้องสบายแล้วค่ะจะลงมาได้แล้วจะมาแต่งสบาย
นี่กะขัวซีนหมูนะเพื่อนพี่น้อง
อ่ะจินดาอันนี้ปอกอันนี้
นี่กะหมังไหม้ขนม
ปอกมันเผากับหมักแอปเปิ้ลนี่ใส่กระโตกแล้วอะปอก
จะกระตุกเข้าแล้ว
เออปอกแล้วก็ผ่าใส่กระโตกใส่จานใส่กระโตกแล้ว
เตรียมงานต่อพี่น้อง
ใส่กระแปะใส่รถนะตาบ้านเฮาน่ะ
บ่ได้ใส่ใส่ถ้วยก็ได้ใส่ถ้วยก็ได้
บุกกินน้ำแหน่มะกินน้ำแหน่อ่าได้หลายอันเลยแล้วแล้วผมพี่น้องที่โจมลงได้บัดนี้ค่ะ
เขียวอัน ปกติตัวสีเขียว
หลายพอแห้งนะนางเอ้ย
นะเคยเอาโอเอาขันลงมาเด้อ
แม่เราใส่บ่หนึ่งพักนะ
ลืม ลืมให้ เอาจะเอาโอ้น่ะลงมาสามอัน มาให้จินดาแต่งเครื่องใส่บาตรนี่
ตอนนี้กะลงมาฮอดวัดแล้วเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ งานบุญกองเขาเนาะมานี้ ผู้สาวเนาะนี่เนาะ งามมาเลย สวยๆทั้งนั้นเลย โสดเบิดที่
อุปถัมภ์ศาสนา
เนี่ยครูมาหลายบาทเนาะก็เลยต้องหลายบาทเป็นธรรมดา
เนาะ ว่าแต่จริงแหละอุปสมบทสิกา
นี่คือเครื่องใส่บาตรเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ
ศาสนาอยู่ได้ก็ย้อน นี่ สี่เสาเนาะ
เอื้อยเนาะคนนี้เนาะ
พระภิกขุภิกขุนี้ภิกขุ
ลูก อาวลูกอา
ทำไมน่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าเกิดก่อนเขาก็เลยต้องเอื้อย
อุปสมอุปสิกาอุปสมกับพระออกอุปสิ อุปธรรมคำสู้
ไม่ได้ถ่ายรูปได้ใส่คลิป
บริบัติปัดสี
<laughs>
อันน่ะ
เนาะ
นี่กะหนังขา
เจ้าน้อย
ศาสนา
หนบเนาะเพื่อนพี่น้อง
ไปตั้งไม้ในบาทตั้งมาได้ถือนั่นจังหน่อย
สนุยเนาะ หลายคนก็สิกินหอยอยู่ถามหาสนุยด้วย
แม่บาทในทานอยู่ทั้งท้ายบ่
สนุย บ่ได้ค่อยขาวเนาะเพราะว่าปลูกมัสลีปลูกผักปลูกหญ้าบ่ได้ค่อยเห็นกันดอก
ใช้ผู้ตั้งมาเบิ่งดู แม่นบ่
แล่ได้ตั้ง
ออกสวนออกสวนคนมันดุนะบ่อยากสิว่า
แล่จะไปเลย
บ่แม่นเขาใส่บนอันนั้นบ่ ไปตั้งไว้ยก ไปยกไปไว้
สภาพก็เห็นแบบพาวๆเลยเนาะเพื่อนพี่น้องเพราะว่า
ในชั้นเขาและหยุดสั่ง
นี่ก็เกือบบ่ทันแล้ว
<coughs>
ครูบาอาจารย์เพิ่นก็
เตรียมแล้วเพื่อนพี่น้องเลย
นั่งรอถ่าอยู่ในพุทธาเพิ่นก็บ่ได้เลย ผู้ลงมาบ่ทันก็มาจำหลัง
กองบุญแม่น สามกองเนาะกองบุญนะนั่นแม่นกองเขา
เพราะนั้นแหละอ่ะ
บุญกองเข้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บริถือขาตั้งกองมาเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุนันโตปโตเนเทวาสังฆาสมาคตาตุลาภุมุเทพดาเจ้าทั้งหลายอันใหญ่ยังอยู่ถูกมุไมไฟพนอมถูกเกความและข้าป่าถูกประเทศทาและเฮาเขา ถูกเที่ยวเท่าและเทือนธรรมถูกยันน้ำและวังฟ้าภูเขาไว้เทพดาเจ้าทั้งหลาย
อ่างามเถอะเอ้ย เอ้ยงามเถอะเอ้ย
ภูมิเทวดามเหสกะเทวดาอากาศ
หน้าแล้วอมชมพูค่ะกันเลย ตอนนี้ก็เริ่มใส่บาตรแล้วเนาะพ่อ
ตังยัง
วานิพพานังสรณัง
พี่น้องเนาะ
ชา ม
เมติปิโสภะ
ิ ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
พอเริ่มเนาะ
จรณะสัมปันโนสุขโตโรกะวิทูอนุ
นั่นน่ะ หนาวป่ะ กำลังสิถามบ่ได้ไปโรงเรียนบอกมื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์เนาะบ่ได้ไปโรงเรียน
ปุริสาธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์ พุทโธภะคะวา ติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ให้ผู้เฒ่าก็เจ้าใส่ก่อนเนาะ
ติโก อาการิโก
ผู้หนุ่มเด็กน้อยมันใส่ตามหลัง
เอหิปัสสิโกโอปัน
โอปัน
ตัวได้แล้วเงินใส่บาท
นา
โก
นะ
บาจาตัง
แม่หาเงินหาพันกีบหนึ่งมันสิพอใส่บาท
เว ทิตาโพ
ตัวแม่เด้อนี่
วิโย หิเต
เจ็ดพันกับว่าห้าพัน
สุปฏิปันโน
เอ้ยเจ็ดพันกับบ่พอคือเก่า
สาวกสังโฆโอสุปฏิปันโนภะคะวะโต
อาโก้ย หายากได้พ่อพี่น้องเอ้ย ห้าร้อยบาท
บ่ได้แม่นห้าร้อยได้พันหนึ่งได้
สังโฆ
ก็ไปห้าร้อยฮะ
ญายปฏิปันโนภะคะวะโต
พันหนึ่ง
สา
วะกสัง
โคสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
แม่นไผแม่นไผอามีกระตัดมาเดสิหมวยฮะ
สังโฆ
หาขู่เขาเด้อมึงเด้อ
จตาริปุริชายุคานิอัฏฐปุริชาปุคลาเอสา
ภะคะวะโต
ทา
สยัน
โตโพธิยามุเลสกายานังนันทิวัตโนเอวังภวังวิชโยโหอิชยสุ
เอากันเรียนเรียนไป จะเรียนคิวกันใส่
ภะเรอปาราชิตาปาลังเกสิเสปทาวิโกกะเล
เจเตจัปปะโพธานังอังคาปโตปโมทัตติสุนาก
ปัพพาพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคตังสุมังครัง
ตัง บาปจันโตโหติตังโส
ตุโหติตังสุทาโนสุมามุตโตจาสุอิทังพรหมจาริสุปทากินัง
มาโอโตจะโสเนจังมาจาเร อินังกายกัมมังวาจากัม
วาจากัมมังวาทากินังปัฏฐากินังมโนกัมมังปฏิทิเต
มัง มังปณิติเตบาทักขินาบาทัก
ทากินานิกตวานังรปันต
วานาลปันดาเต
เต
ปาทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรังคันโตสา
พมังครังราคันตุสาพเทวตาสัพพพุทธา
อาสาป โพธานุภาเวนัสตา
เว นัสทาโสทิภวันตุเตภวันตุสา
ภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคลังรังคันโตสา
ค รังราคันตุสาพเทวตา
อาสาป
ธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวัน
ธรร นุ เว นัสตาโสเตภวัน
ภวันตุสัพพมังครังราคันตุสัพ
ภวันตุสัพพมังคลังรังคันโตสา
วตาสัพพสังฆานุภา
ปตาสาปสังฆา นุภาเวนัสตา
สตาโสทิ
อ่าสาอ่ะ อ่ะยิงงามๆอ่ะ
ภ วันตุเต
มีแต่คนงามๆเนาะรุ่นใหญ่มีแต่รุ่นใหญ่รุ่นน้อยตามหลัง รุ่นใหญ่งามรุ่นใหญ่นะ
มีศรัทธาสำใดสำนั้น ก็คือว่าในเบื้องต้นเนี่ยเนาะ พูดนี่ อย่างเฮาบ่มีลายนะส่วนหมู่เอา
ทำการใส่บาตรแล้วเนาะ
เออจะมีเท่าไรห้าพันกีบเออเอาเฮาก็มีสองพันกีบนะประกอบด้วยกัน
คิวของเราแล้ว
สิบคนก็ได้ละเป่าหนึ่ง เอามา แต่ว่าปูนแดงไหน เออปูนแดงเด้อ ปูนเขียวนี่พอแล้วเหลือแล้วปูนเขียวนี่ต้นสองต้นเลย แต่ปูนเขียวนี่เสียไว้โบก
ลูกสบายดีลูก
งานพระ เนาะ แล้วก็ตีลาย
สบายดีดู
ก็สิไปก่อแอลคันนี่แหละ อ้อมหัวแจกนี่มีแอลคันได้กับบันไดนี่ บางเทื่อมันพ่อยังกันเห็นตัวนั้นไปก่อนได้เนาะ ที่ได้ แต่ว่าแผ่น้ำจิตน้ำใจน้ำออกต้นญาติโยมเฮาแล้วเนาะให้เขามกเข้าใจ เออมันกินมันผักเฮาพากัน เอ่อเฮ็ด ตามปกติ มีเท่าใดก็แผ่โมน้ำเพิ่น แต่ได้ยินข่าวมาก็ได้หลายต้นเติบแล้วเนาะ เออมันกินนี่ได้สองต้นไปกับสามต้นแหละ ไม่ออกมาโม่ต่างหากอีกก็บ่ได้น้อยอันนี้ แต่ว่ามันต้องได้เอาใจใส่กันอีหลีตัวนี้ครับ พัก พักละบ่ได้เพราะว่าเฮา จะใช้ขึ้นน้ำบ่อนามันเป็นไปบ่ได้ อาศัยหมู่มาทานเฮา มาช่วยเฮาก็ยาก อืม คือหลายบ่อนนี่ก็สิยุ่งยากอยู่การเฮ็ดบุญนี่บ่ได้เฉพาะแต่บ้านเฮาดอก คือวัดย่านี่อยู่แก่งกอกคือกัน ไม่ออกจะเอาเงินมาโม่ให้สร้างศาลา พระป่าสีมาสวยกระจกหมด เขาก็เซฟเงินเขาไว้
เบื้อง
รักษาเงินไว้
หลังทางหลังนั่นน่ะ
เนาะ แต่ว่ามันยากได้ ถ้าผู้ใดมีสติปัญญาก็มีพี่มีน้อง
เบื้องข้างหลัง เอา อันนี้
อยากแผ่ไปก็บอกกล่าวก็ได้เด้อ พวกเฮาเฮ็ดศาลานี่อยู่บ้านเฮาจะต้องบ่ช่วยบ่ ก็เว้าก็ได้บ่เป็นหยัง
เบื้องน่ะ
การแผ่บุญนี่ มันเอิ้นกันเฮ็ดบุญนี่ได้บุญหลายเลย
เบื้องน่ะน้องมา
คนผู้นั้นเนี่ยเฮ็ดบุญจิตใจ
ไป
คิดแล้วยังบ่ทันได้บอกเอ้ยในน้องได้บุญแล้ว เบิ่งกูสิคิดเบิ่งมื้อแลงสิไผน้อสิซอย นะอ้ายในน้องหักขึ้นก่อนเลย
ไพ่หนุ่ยไปแล้ว
ชักชวนเขามาเฮ็ดบุญก็ได้บุญตื่มอีก
ปาเจ อย่างก่อนเด้อ
เพิ่นเอิ้นว่า
ปาเริ่ม
กายกรรม
ไป
เนาะ
เด็กๆ
บัดนี้เฮ็ดแล้วมีใจชื่นบาน ในการเฮ็ดโอ้ยสาธุแล้วใครจะต้องบ่ชวนเฮาเพราะว่าน่ะ
สิบเท่านี้ มาไปพวก
มโนกรรมเกิดนี่ ถือว่าได้บุญแหละแต่ว่า มีภัยมีพี่มีน้องอยู่ทางไกล
บรรยากาศ
เชื่อผู้ข่าว
คนโบราณ
ตอกกระป่าให้มันเด้อผู้ทรงบูชา
ตอนนี้ก็กำลังจกเขาบูชาเนาะเอ้ยจกเขาบูชา
เออแต่เทียนคนใดให้มันใด
<laughs> กำลังใส่เขาบูชาธาตุเนาะพี่น้องอาสนุยใส่แล้วหรอบ่
นะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้ก็ ใส่บาตรแล้วแล้วเนาะแต่ว่า เขาเจ้า สิสู่ควันเขาต่อเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ยังไม่ได้ขึ้นหรอวะ ขึ้นแล้ว เอากระเดียวหนบสุดควันเขาซะก่อน
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้ก็ใกล้สิขึ้นแล้วแต่ว่าเขาเจ้าใครสิอยู่ก็ได้เนาะ
สี สีมุนีแม่นบรรณาดีวันติถีอมุตตโจภาชา
สูตรควันเขาอยู่ตอนนี้พ่อพี่น้อง
วันชา กัน
เขาพิธีสูตรควันเขาต่อพ่อแม่พี่น้องเลย
อยู่ในโลกอา จัง
เอาละปาจากเนาะพ่อแม่พี่น้องบัสสุขทุกคนเนาะ
จำเป็นโชคปัตตภี ทานเศรษฐี
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะ
ภูเขา
ไปแล้วไปแล้วพ่อแม่พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
เอา ใส่เหล้าในช้างยัง
ไปแล้วสบายด
ยังมีนางน้อยดอผู้ฉลาด
ี